สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงานชิ้นพิเศษสำคัญชิ้นหนึ่งเลยครับ ผมตั้งชื่อให้กับเขาว่าฮกลกซิ่ว เนื่องด้วยเห็นไหมครับว่าผมได้ใส่พลอย top quality ตระกูลไหมเนี่ยเข้าไป สาม ชนิดด้วยกัน ชนิดหนึ่งก็คือไหมทอง ไล่ลงมาก็จะเป็นไหมจักรพรรดิแล้วก็ไหมเงินแพลตตินัมครับ ตัวเรือนดีไซน์เป็นงานเจ้าสัวนะครับ ผมใส่ล้อมเพชรเข้าไปหนึ่งชั้น และด้านในขั้นระหว่างพลอยนั้นใส่ดอกพิกุลเข้าไป แล้วก็ฉลุลายเจ้าสัว ซึ่งงานชิ้นนี้เนี่ยให้ความหมายว่า ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่ขยายกิจการ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเองนะครับ ตามความหมายของฮกลกซิ่ว ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าฮกลกซิ่วนั้นเป็นความมงคลที่สมบูรณ์ที่สุดสามประการทีเดียวนะครับ ขอบคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ